ทีนี้ถามพี่ตั้นสักนิดนึงแล้วกันค่ะว่าในเรื่องของยาต้องห้ามเนี่ยมันคืออะไรแล้วใครเป็นเอ่อมีหน้าที่ในการจัดเก็บแล้วก็ควบคุมดูแลตรงนี้คะ
คือยาที่ว่าเนี่ยมันเป็นยาที่ ไม่ใช่ว่าต้องห้ามนะเป็นยาที่ ที่ซื้อขายได้แต่การซื้อขายใช่แต่จะเป็นยาที่ถูกควบคุม
ยาควบคุมหรือเปล่าคะอ่า ค่ะ
เพราะมันมีส่วนประกอบของพวกมอร์ฟีนอะไรเข้าไปด้วยไง
ค่ะ
มันเป็นยาที่ไปเขาเรียกไปกดประสาท
อืม
ช่วยให้เขาอาจจะให้คนนอนหลับอะไรต่างๆเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นยาชนิดกดประสาทมันก็เลยต้องมีการควบคุมแต่ทีนี้การการสั่งเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการควบคุมนั่นแหละแต่ว่ามันผิดปกติ
ค่ะ
นะครับที่ที่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะมันเขาเรียกว่าปลายทางของยามันไปแบบผิดปกติไง
อืม
จริงๆยาเนี่ยเอามาให้ใครครับมามาทานก็คือให้คนไข้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยสั่งยามาแล้วปลายทางมันไม่ได้ให้คนไข้ไง
อืม
มันไปดัดแปลง ไปอีกแนวหนึ่งครับกลายเป็นว่าไปสกัดเอายาเสพติดที่มันเป็นส่วนผสมในยาเนี่ย
อืม
นั่นแหละครับคือปัญหา
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติมีเรื่องที่ผิดปกติมีอะไรที่น่าสงสัยแบบนี้คุณหมอที่เป็นคุณหมอจิตแพทย์ทางด้านนี้เนี่ยจะต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตไหมคะ
คือเรื่องถูกเพิกถอนหรือเปล่าต้องไปดูเขาเรียกว่าจรรยาบรรณแพทย์นะครับ
อืม
จรรยาบรรณแพทย์มีข้อกำหนดอะไรบ้างที่ถ้าคุณทำแล้วคุณผิดจรรยาบรรณแล้วมีสิทธิ์เพิกถอน
ค่ะ
นะครับอย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยในเรื่องของการกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาถ้าคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยว่ามีความผิดจริงนะครับก็
ค่ะ
ยังไงก็ต้องถูกเพิกถอนนะครับ
อืมแล้วในส่วนของการรับราชการล่ะคะเพราะว่ามียศด้วย
ครับ ครับ
เอออันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้โดนคือเรียกว่าคดียังไม่ถึงที่สุด
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันมีโทษทางวินัยยังไงไหมคะ
ก็มีครับก็คือถูกกล่าวหา
ค่ะ
ว่ากระทำความผิดอาญานั้นอยู่ที่ผู้บัญชานะว่า จะใช้อำนาจตามมาตราไหนของพรบตำรวจเนี่ยที่จะพิจารณาให้ออกเว้นการไว้ก่อนหรือไม่ถ้าให้ออกให้สอบสวนวินัยร้ายแรงไปนะครับสุดท้ายขั้นตอนไหนก็แล้วแต่ก็ต้องออกนับแต่วันที่ถูกจับอยู่ดีครับ
อืม ความผิดที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งยาเรื่องของการจ่ายยาเรื่องของการใช้ชื่อคนตายเนี่ยโอ้โฮมันโดนไปกี่กระทงแล้วคะเนี่ย
ครับก็ก็ค่อนข้างจะ ไหลข้อหาอยู่ครับแต่ว่าความผิดที่ชัดเจนในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการจำหน่ายยาเสพติดประเภทที่สองเป็นหลักนะที่ที่
ถือว่าเป็นการจำหน่ายยาเสพติดเหรอคะ
ใช่ครับเจตนาเขาคือไม่ได้เพื่อรักษาไงเนื่องจากว่าคนตายแล้วจะรักษายังไงครับ
อืม
จริงป่ะแสดงว่าเจตนาเพื่อจำหน่าย จำหน่ายคือจะแจกจ่ายให้กับคนอื่นไป
ค่ะ
ครับ มันก็เลยนั่นแหละมีความผิดจำหน่ายยาประเภทที่สองแล้วก็ควรคนอื่นเนี่ยที่เกี่ยวข้องเห็นว่าโดนต้องหกเจ็ดคนนะครับก็จะมีความผิดเกี่ยวกับครอบครองยาเสพติดด้วย
อืม
นะครับแล้วก็มียาเสพติดประเภทที่สี่ด้วยประเภทสี่คือมันมีองค์ประกอบของยาเสพติดประเภทที่หนึ่งที่สองรวมกันอยู่คือเคสนี้เขาลักษณะเอาเอาตัวยาเนี่ยไปสกัดสารเสพติดออกมา พอสกัดออกมาเขาเรียกว่ามันมันมีกรรมวิธีแล้วเกิดขึ้นเขาเรียกมีการปรุงแต่งเกิดขึ้นมันก็จะมีความผิดตามวงเล็บสี่ด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
อืม ก็คือว่าอันนี้เป็นเรื่องของยาเสพติดล้วนๆเลย
ใช่ครับ
ยังมีข้อหาอื่นไหมคะ อย่างกรณีที่เขาจ่าย คือไปเอาชื่อคนตายมาจ่าย
มีครับระยะยาวต้องต้องทำการสืบสวนสอบสวนให้ชัดเจนก่อน
อืม
แล้วเอกสารมาจากไหนและรู้ได้ไงว่านายกรเนี่ยเสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ย
อืม
มันต้องมีข้อมูลตรงนี้ ต้องต้องมีทีมอะครับคนเดียวก็คงทำไม่ได้
อืม อืม ทีนี้มันมีเรื่องของบ้านพัก
ครับ
บ้านพักเป็นบ้านพักของข้าราชการ
ครับ
เป็นแฟลตของตำรวจ ทีนี้มันมีการนำยาเนี่ยนะคะ ลำเลียงไป แล้วก็ไปเก็บอยู่ในห้องพักห้องนี้
ครับ
อะ แนนถามประเด็นแรก คุณหมอเนี่ยมีความผิดอะไรบ้างคะ
ครับเดี๋ยวจะหาว่ามานั่งหากฎหมายมาจับผิดเนื้อป่ะแต่ถ้ามองกันเรื่องของพรบอาคารก็คือใช้อาคารผิดประเภท
อืม อืมอืม ค่ะ
ใช่ครับเพราะอาคารที่ที่สร้างมาเนี่ยเป็นที่พักอาศัยแต่กลายเป็นเอามาที่สต็อกสินค้า
อา
อันนี้ก็คือถ้าพูดอย่างง่ายๆเอาตรงๆเลย
คือเอาเป็นว่าสิน
ใช้การผิดประเภท
สินค้าทั่วๆไป
ครับ
ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการใช้แบบผิดประเภท
ใช่ใช่ครับ
เพราะไม่ได้ใช้ไว้เพื่ออยู่อาศัย
ใช่ครับ
อา ทีนี้เกี่ยวกับ เอ่อ ชื่อเจ้าของห้องไหมคะ ถ้าสมมุติชื่อห้องนี้เป็นชื่อของตำรวจท่านอื่น
ครับ
ไม่ใช่ชื่อของคุณหมอเอง ในเรื่องของ อะ การใช้แบบผิดประเภทแบบเนี้ย ใครต้องเป็นคนรับผิดชอบ ก็ต้องเป็นเจ้าของห้องถูกไหมคะ?
คือก็ต้องดูว่าเขามีการทำหลักฐานให้ให้อยู่ เขาเรียกว่า
อืม
<laughs> เซ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยกันหรือเปล่าเนื้อแบบ
มันทำได้ด้วยเหรอ คะ
<laughs> แต่จริงๆหน่วยที่พักราชการมันทำไม่ได้แต่ก็เอาตัวเองมีบ้านเดี่ยวอยู่แล้วไง
เออ อา ค่ะ
ก็อยากให้อยากมีรายได้เพิ่มมีห้องก็เอาเลยหมออยากได้ก็เอามานะครับก็อาจจะมี
อืม
การทำสัญญาให้เช่าแต่จริงๆมันไม่ทำไม่ได้หรอก ครับ
อืม